มีเงินเข้า 24 พฤศจิกา 68 โอนงวด 2 เก็บตกเงินสงเคราะห์จ่ายซ้ำ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ข้าวแจ้งข่าวเล่าเรื่องวันนี้เราก็มีข่าวดีๆมาฝากกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อรับชมสิ่งดีๆจากทางช่องนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะจ๊ะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 รอบแก้ไขรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จครั้งที่ 2 รอรับได้เลยนะคะสำหรับกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินพฤศจิกายนนี้ สาเหตุหลักๆนะคะที่โอนเงินไม่สำเร็จ เพราะว่าไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีของท่านไม่เคลื่อนไหว หรือว่าบัญชีของท่านไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นต้องรีบผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 19 คือวันนี้ผูกกันหรือยังคะ เขาพร้อมที่จะโอนเงินมาให้ท่านแล้วนะคะสำหรับรอบเก็บตกคือวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย ถ้าใครยังไม่ไปตอนนี้เริ่มเย็นแล้วไปทำการที่ห้างเลยนะคะผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยที่ธนาคารกรุงไทย รอบเย็นนี้ไปที่ห้างทุกสาขาได้เลยนะคะ เพราะว่าห้างปิด 2 ทุ่มเลยนะคะ ไปรีบผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนะคะ ซึ่งสำหรับครั้งที่ 2 การจ่ายเงินวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 กรณียื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น ให้ดำเนินการภายในวันที่ 6 ผ่านมาแล้วดำเนินการเสร็จหรือยังคะ ครั้งที่ 3 จ่ายวันที่ 24 ธันวาคม 2568 นะคะ ผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ 19 ธันวาคม 2568 รีบผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้เงินสงเคราะห์มาใช้นะคะ ทุกคนกรณียื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้ากับบัญชีร่วมบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นให้ดำเนินการภายในวันที่ 8 ธันวาคม 2568 นี้นะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง 02 270 6400 ในเวลาราชการเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมบัญชีกลางนะคะ หากมีข่าวคราวยังไง ความเคลื่อนไหวยังไง จากมาตรการความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ทางช่องก็จะรีบรายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ